88FISHINGCAMP ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียงฟูจิ 2,000 นะครับ ทำไมถึงเป็นเบอร์ 2,000 นะครับ เพราะว่านี่มันมี 2 ไส้เห็นไหมครับ ให้ความสว่างที่สว่างมากนะ ตัวนี้ก็จะเป็นหูยกนะครับ ก็ดึงขึ้นนะครับ กดเอานิ้วโป้งกดข้างบนมันก็จะช่วยง่ายขึ้นนะครับ ถ้าจะเอาลงนะครับ บีบแรงๆแบบนี้ก็เอาลงได้นะครับ เห็นไหม ยกขึ้นนะครับ นี่เดินไปไหนมาไหนก็สะดวกแบบนี้นะครับผมนะ ตัวนี้นะครับ สังเกตได้ว่าหน้ามันจะตรงเห็นไหมครับ มันเอียง เวลาถ้าจะเอียงมันใช่ไหม มันต้องกดลงแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะไปหมดเลยนะครับ มันปรับได้3ระดับ อันนี้คือ1นะครับ 2 3 แบบนี้ครับผม สภาพโดยรวมแล้วยังสวยนะครับ ผมให้ดูตามคอตามอะไรนี่นะครับ สนิมมีนิดเดียวนะครับ สวย ตัวนี้ยังสวยนะครับ ด้านหน้านะครับ มีโป๊ะ กระจกมาให้ด้วยนะครับผม แก๊สที่ใช้ก็จะเป็นนี่ครับ แก๊สฟูจินะครับ เป็นแบบของเขาเองนะครับผม ฟูจิ เป็นของเขาเองเลย นะครับ วิธีใส่ก็เปิดตรงนี้ กดเข้าไปนะครับ ไส้ที่ใช้เนี่ย ไส้ตะเกียงที่ใช้ก็ใช้เป็นเบอร์300ก็พอแล้วนะครับ เบอร์300เป็นแบบ2ผูกนะครับ ผูกบนผูกล่างนะครับ เวลาสั่งนะครับ ไส้ตะเกียงก็เบอร์300 2ผูก ผูกบนผูกล่างนะครับ รุ่นนี้เขาก็จะมีแมกนีโตมาให้อยู่ตรงนี้นะครับ นี่กดตรงนี้นะครับ เปิดฟังเสียง แบบนี้นะครับ แล้วก็กดแมกนีโต นะครับ จะไม่ต้องแบบเปิดจนแรงนะ ต้องเปิดแบบค่อยๆนะครับ ไม่งั้นมันจะบึ๊บบึ๊บบึ๊บแล้วทำให้เราตกใจได้นะครับ อันนี้ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ เห็นไหมครับสองไส้นี่มันก็จะสว่างมากๆนะครับ ดูแสงที่เข้ามาเห็นไหมสว่างนะ สว่างจริงๆนะครับ เนี่ย เร่งหรี่นี่ปกติเลยนะ อันนี้คือหรี่นะครับ เห็นไหมครับ เร่งหรี่ได้ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ แก๊สหนึ่งกระป๋องเนี่ยอยู่ได้ประมาณสัก3-4 ชั่วโมงนะ กระป๋องเนี้ยกระป๋องสำหรับตัวนี้นะครับ 3-4 ชั่วโมงนะครับ อยู่ที่เราเปิดนะครับ ถ้าเราเปิดนานมันก็อยู่ได้แป๊บเดียว เอ้ย ถ้าเราเปิดแรงนะครับ มันก็อยู่ได้แป๊บเดียว แต่ถ้าเราเปิดไม่แรงนะครับ มันก็อยู่ได้นานนะครับ นะ ตัวนี้สวยพร้อมใช้งานนะครับ แล้วดู ทรงรูปร่างนะครับ แข็งแรง เพราะว่ามันเป็นเบอร์ 2,000 ที่เป็นเบอร์แบบพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ จากเบอร์300 500 700 เบอร์พันอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้มันก็พัฒนาขึ้นมานะครับ ให้ดีไซน์สวยแข็งแรงนะครับ พวกนี้นะครับ มันจริงๆคือตะเกียงที่ไว้ส่องลงน้ำสำหรับตกปลานะครับ ไว้ส่องตามสะพานปลาบนเรือ บนโขดหินชายฝั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ให้แสงนะครับ ระวางไว้แล้วก็กดหน้ามันลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เปิดให้แสงมันส่องลงไปในน้ำมันก็จะแบบดึงล่อปลาล่ออะไรเข้ามานะครับ แล้วก็เราก็ตกปลาตรงนั้นได้เลยนะครับผมใช้งานง่ายมากนะครับ ผู้หญิงก็ใช้ได้นะครับ